รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนรายการโดย โครงการ StartupThailand 2016
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ The Cluster เจาะความคิดสังคมธุรกิจไทยนะคะพบกันทุกวันอาทิตย์เวลา บ่ายโมง 25 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้นะคะวันนี้อยู่กับส้มนิสารัตน์อมรักษ์ค่ะ
และผมพิษณุสกุลโรมิราชนะครับ
ค่ะ
ในวันนี้มีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งซึ่งในแวดวงนักธุรกิจโดยเฉพาะนักธุรกิจรุ่นใหม่เนี่ยต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
กลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่ม STARTUP นะ
อืม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ค่ะ
นะโดยคิดว่าการมาประกอบการธุรกิจเองเนี่ยน่าจะสร้างผลกำไรนะสร้างรายได้มากกว่าถ้าใครที่มีความคิดแบบนี้
ค่ะ
สนใจเรื่องนี้พลาดไม่ได้นะครับสำหรับรายการในวันนี้ครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะเพราะว่ากลุ่ม STARTUP นี่เองนะคะเป็นกลุ่มสำคัญทีเดียวในการที่จะเป็นตัวผลักดันในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเลยทีเดียว
ครับ ครับ
และเราจะมาดูกันนะคะว่ากลุ่มนี้เขามีวิธีการวางแผนการตลาดอย่างไรที่จะทำให้โดนใจผู้บริโภคเราพักกันสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันในช่วงหน้าค่ะ สนับสนุนโดย
ไมโม่ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
Slimming Plus Beauty Unlimited สิทธิพิเศษความสวยที่ไร้ขีดจำกัด
สบู่เบนเน็ต C&E ใช้แล้วผิวดูดีขึ้นได้จริง ๆ พิสูจน์ได้ในก้อนเดียว
กลับเข้าสู่รายการในช่วงรอบรู้ The Cluster นะคะและในช่วงนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่ารู้มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับคำว่า STARTUP มาฝากคุณผู้ชมค่ะอาจารย์
ครับ คำนี้เราเริ่มจะคุ้นๆกันในประมาณสัก 1 ปีนะ
ค่ะ 1 ปีค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มที่สนใจเรื่องธุรกิจเป็นพิเศษนะ
ค่ะ ใช่
เราก็มาเข้าใจแบบรวมๆกันดีกว่าว่า
ค่ะ
หมายถึงคนที่คิดจะประกอบการธุรกิจ แล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวกระโดดให้ประสบความสำเร็จได้นะครับโดยเฉพาะธุรกิจยุคใหม่เนี่ยจะเป็นการสื่อสาร
อืมค่ะ
ผ่านทางออนไลน์นี่เยอะนะครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่นี่จะเข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ยได้ง่ายกว่า
อืมใช่ มาก ค่ะใช่
เรียนรู้เร็วแล้วก็เล่นอยู่แล้ว
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย STARTUP เนี่ยปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถร่ำรวยได้ตั้งแต่อายุน้อยพันล้าน
ใช่ค่ะ
นะร้อยล้านนะเกิดขึ้นได้ถ้าตัดสินใจมาประกอบการธุรกิจเนี่ยนะ
ค่ะ
โดยนำความคิดนะวิธีการใหม่ๆที่คิดได้
อืม ค่ะ
หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์
ค่ะ
หรือการบริการใหม่ๆขึ้นมาเราก็จะอยู่ในกลุ่ม
ใช่
STARTUP
แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เพียงแค่เราเน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะคะอาจารย์
ครับ
เราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการบริการหลังการขายด้วย
ครับ
ถึงจะทำให้การทำธุรกิจด้านนี้เนี่ย ก้าวกระโดดไปอย่างรวดเร็ว
ครับแล้วก็ต้องคิดแบบครบวงจรนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยก็มีการตั้งเป็นกลุ่มแล้วก็มีการส่งเสริมในระดับรัฐด้วย
ค่ะ
นะตอนเริ่มต้นใหม่ๆนี่มีภาคเอกชนส่วนหนึ่งเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาก่อนนะอาจจะเป็นองค์กรธุรกิจที่ขนาดใหญ่หน่อยเริ่มต้นเวลาคิดได้เนี่ยคนรุ่นใหม่จะมีปัญหาอย่างหนึ่ง
คือ
ก็คือขาดเงินทุน
อา
ขาด ผู้สนับสนุนด้านการลงทุน
ค่ะ ใช่
คราวนี้ เราจะต้องนำความคิดนี่มานำเสนอ
อืม
กับกลุ่มทุน
ค่ะ
นะกลุ่มทุนก็จะพิจารณาเพราะว่าการลงทุนเนี่ยอย่างถ้าเรา ไปขอการสนับสนุนจากธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กลุ่ม STARTUP เนี่ย อาจจะไม่มีหลักทรัพย์พวกนี้เลยนะ
อืม แต่จะขายฝันเป็นหลัก
ก็ นะขายฝันแต่ขายฝันอาจจะดูเหมือนจะเลื่อนลอยไปนิดนึง
ค่ะ <chuckles>
มันยังมีเหตุมีผลนะจับต้องได้แต่การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะมันอาจจะผิดพลาดได้
ขายฝันที่จับต้องได้ ค่ะ ค่ะ
หรือเกิดบกพร่องรั่วไหลบางจุดเนี่ยก็อาจจะล้มเหลวได้แต่วันนี้ภาครัฐมาส่งเสริมแล้ว
ค่ะ
ในช่วงถัดจากนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
เราจะได้รับ ฟังแนวความคิดการสนับสนุน STARTUP
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกในเรื่องราวของ
นะ
STARTUP นี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ และตอนนี้รัฐบาลก็ให้ความสำคัญ แล้วก็ให้ความสนใจที่จะส่งเสริมเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ครับ
เราพักกันตรงนี้สักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับคนสำคัญของรายการของเราในวันนี้กันค่ะ
สนับสนุนโดย
ไมโม่ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
Slimming Plus Beauty Unlimited สิทธิพิเศษความสวยที่ไร้ขีดจำกัด
สบู่เบนเน็ต C&E ใช้แล้วผิวดูดีขึ้นได้จริง ๆ พิสูจน์ได้ในก้อนเดียว
กลับเข้าสู่รายการในช่วงเจาะลึก The Cluster นะคะ ในช่วงนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญบุคคลสำคัญเลยทีเดียวนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรา วันนี้ทางรายการต้องขอต้อนรับ ดร.พิเชฐ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนิสารัตน์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พิษณุครับ
ครับ โอ้เรื่อง STARTUP นี่เราได้ยินคำนี้มา
ค่ะ
สักช่วงประมาณ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะเราเริ่มจะคุ้นเคยแต่ว่าเรายังไม่ทราบความหมายที่แท้จริง
ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยค่ะ
อยากให้ท่านได้อธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ครับเทียบกับอย่างอื่นนี่ก็ยังเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่นะครับเราในอดีตที่ผ่านมาเราก็คุ้นเคยกับอุตสาหกรรม
ครับ
เรื่องของการผลิตนะครับเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ
ครับ ครับ
แต่วันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนไปเยอะ ICT นี่ก็เข้มแข็งมาก
ค่ะ
ติดต่อได้ทั่วโลกวันนี้เด็กของเราหลายคนนี่กลายเป็นเศรษฐีย่อยๆทำอีคอมเมิร์ซแล้วนะครับ
ครับ
ช่องทางการตลาดง่ายๆก็เปิดอินเทอร์เน็ตแล้วก็ขายทางอินเทอร์เน็ต
ฮะ เยอะมากนะครับตอนนี้
ส่งของก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้คำว่า
ครับ ครับ
STARTUP เนี่ยมันก็เป็นคำที่จริงๆแล้วก็เริ่มมาสักปี2ปีเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่รัฐบาลจะผลักดันอย่างเข้มข้นจะส่งเสริมทุกรูปแบบนะครับ
ครับ
ค่ะ
ความเป็น STARTUP ก็หมายถึงว่าเดี๋ยวนี้คนของเราไม่ว่าจะวัยไหนก็ตามแต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ใน วัยรุ่นคนรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เพิ่งจบมหาวิทยาลัยบ้างเพิ่งเริ่มทำงานบ้างเนี่ยก็จะเริ่มมีไอเดียดีๆ
อืม
ครับ
นะครับสังเกตว่าเอ๊ะทำไมแท็กซี่เนี่ยถึงจะต้องมากันทีละคันนะฮะ
ฮะ
สร้างระบบบริหารจัดการได้ไหม
ครับ
วันนี้ใช้บริการแท็กซี่แบบไหนครับ
ต้องเรียกทางออนไลน์แล้ว
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็น คนที่คิดเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของแท็กซี่แม้แต่คันเดียว
ครับ
อืม
แต่คิดระบบขึ้นมาตอนนี้รวยเละไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น
อืมครับ
STARTUP เนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ
ครับ
จะเป็น STARTUP ที่ใช้อินเทอร์เน็ตเยอะๆจะเป็น STARTUP ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการแพทย์
ครับ
STARTUP ที่เกี่ยวเรื่องการเงินการธนาคารได้หลายรูปแบบ
ค่ะได้ทุกรูปแบบเลย
นะครับ แต่มีไอเดียอยู่เฉยๆนี่ไม่สามารถสร้างเงินได้
ครับ ครับ
ก็ต้องมีระบบซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าระบบมันคืออะไรบ้างนะครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าด้วยกระแสโลกณวันนี้เนี่ยก่อให้เกิด STARTUP โดยเฉพาะยิ่งที่ประสบความสำเร็จจำนวนหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่สามารถที่จะทำรายได้เลี้ยงตัวเองได้บางคนอายุยังไม่ถึง20เลย
ครับ
นะครับแต่ไอเดียดีมากแล้วสามารถที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นมูลค่านะครับ
ครับ
มูลค่าบางมูลค่าเนี่ยใช้กันได้ทั่วโลกอย่างนี้เป็นต้น
เอ๊ะอย่างงี้เราจะให้ความหมายแบบสั้นๆว่าหมายถึงการเริ่มต้นเรื่องใหม่หรือว่าการก้าวกระโดดอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ
เป็นการเอาความคิดนะครับ
ครับ
รวมทั้งเป็นการเอาเทคโนโลยี
ครับ
เพื่อที่จะสร้างมูลค่า
เพิ่มขึ้นมา
ทางธุรกิจ นะครับ
อ๋อครับ
แล้วส่วนใหญ่พวกที่ประสบความสำเร็จเนี่ยทั่วโลกเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มูลค่าค่อนข้างสูง
ครับ
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเตือนนิดนึง STARTUP ที่ไม่ประสบความสำเร็จในรอบแรกๆนี่ก็ไม่น้อย
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าให้โอกาสกันไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เราจะมี STARTUP ที่ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยรัฐบาลจะพยายามโปรโมทโดยเฉพาะยิ่งปีนี้ 2559 เนี่ยอย่างเข้มข้นเลยนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะวางสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยทำให้ STARTUP แจ้งเกิดได้นะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
ฮะ
วันนี้เรามี STARTUP ไม่พอเรามีไม่กี่พันรายเรา
ค่ะ
ครับ
ก็จะต้องพยายามส่งเสริมนะอันที่หนึ่งอย่าง
ค่ะ
ครับ
ที่เราคุยกันนะให้เข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างที่สองคนที่มีขีดความสามารถก็เข้ามาอยู่ในเกมนี้นะครับ
ครับ
อันที่สองพอมีไอเดียแล้วเนี่ยอยู่ดีๆมันขายไม่ได้หรอกครับ
ครับ
มันต้องมีระบบในการ บำรุงรักษาเพื่อที่จะทำให้เขาสามารถคิดเชิงธุรกิจเป็น
ครับ
อืม
ครับ
นะครับบางคนเก่งเฉพาะเทคโนโลยีเนี่ยแต่ทำบัญชีไม่เป็นนะครับไม่รู้ว่าระบบภาษีเป็นไงนะครับก็จะต้องมีระบบ
ค่ะ ค่ะ
พี่เลี้ยงพูดง่ายๆเข้ามาสนับสนุน
ครับหรือกรณี คิดได้แล้วไม่มีทุนมาขยายความคิด
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ
ครับ
ทุนเนี่ยในระบบนี้เขาเรียก venture capital
ครับ
นะครับก็คือการลงทุนที่มีความเสี่ยง
ครับ
ซึ่งแตกต่างจากถ้าคุณพิษณุเนี่ย
ครับ
อยากจะทำโรงงานสักโรงเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ปกตินี่ก็ต้องไปธนาคารพาณิชย์ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เอาโฉนดที่มีหลายใบใช่ไหมครับเอาไปให้
ครับ ฮะ
นายแบงค์แล้วก็บอกว่าขอกู้นะครับ
ครับ
ในระบบ STARTUP จะทำอย่างนี้ยากมาก
ครับ
เพราะว่าความคิดเนี่ยมันไม่ใช่โฉนด
เราไม่มีหลักทรัพย์อะไรอย่างอื่น
จับต้องไม่ได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีระบบที่เรียกว่าการลงทุนที่มีความเสี่ยงที่เรียกว่า venture capital เข้ามา
ค่ะ
ครับ
สนับสนุน ซึ่งวันนี้ประเทศไทยก็เริ่มมีจำนวนหนึ่ง แต่ไม่มากพอ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยรัฐบาลก็จะ
ครับ
จัดให้มีกองทุน STARTUP ขึ้นมาหลายกองเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะช่วย
ไปอยู่ที่ไหนครับกองทุนนี้ครับ
นะครับ เจ้าของโครงการหลักเนี่ยคือกระทรวงการคลัง
ครับ
นะครับ แต่ว่ากระจายอยู่หลายแห่ง บางแห่งเนี่ยก็เป็นการให้ธนาคารของรัฐจำนวนหนึ่ง คงเอ่ยนามได้นะครับ กรุงไทยออมสิน SME Bank
ครับ
ให้การเงินส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แบงก์ละ 2,000 ล้าน เอามาช่วยลงทุนในกิจการ
อืม
STARTUP
ค่ะ
แล้วก็จะยังมีกองทุนอื่นที่ตามมานะครับ
ครับ
เช่น กองทุนเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในอุตสาหกรรมเป้าหมาย ซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ
กำลังคุยกันอยู่ว่าจะให้เป็นกองทุนประมาณหมื่นล้านบาท
อืม
นะครับ
อ๋อ
ก็จะมาช่วย STARTUP ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ก็เพราะนั้นภาครัฐเนี่ยก็จะมาช่วยจะเรียกว่าอะไรจุดชนวนให้มันเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เราจะยังมีมาตรการภาษี
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะให้สิทธิประโยชน์กับพวกที่สามารถจะมาลงทุนได้ที่เรียกว่า venture
ค่ะ
capital เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีบางประการ เพื่อให้
อืม
venture capital ในประเทศไทยมีมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ที่ต้องรีบทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
ที่ผ่านมาปี 2 ปีเนี่ยมี STARTUP เก่งๆของเรา พอคิดออกแล้วเนี่ยมองไปทางซ้ายทางขวาก็ไม่เจอ
ครับ
แหล่งทุนนะครับตอนนี้ก็กระโดดไปประเทศอื่น
ฮะ
ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็กลายเป็นว่าของดีของเรามันไปสร้างรายได้ให้กับประเทศอื่น
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เราต้องรีบสร้างขึ้นมาในปีนี้
อืม
ครับ
ท่านคะคือ
ยังมีประเด็นท
ค่ะใช่
ี่ทางรัฐบาลจะส่งเสริมด้าน STARTUP ที่ย่อยๆๆออกไปได้อีกไหมครับ
ครับ
ที่จะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ
ปีนี้ทั้งปีนะครับเราจะมีกิจกรรม
ครับ
STARTUP มากมาย
ครับ
เริ่มต้นจากเมษายนที่กำลังจะถึงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในที่นี้เลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
28 เมษาถึง 1 พฤษภา 4 วันเต็มๆที่
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ครับ
อืม
ก็จะมี โครงการที่เรียกว่า Startup Thailand Expo
ครับ
อืม
2016 นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นการผนึกกำลังกันของ หลายกระทรวงมากเลยนะครับ มีทั้งกระทรวง
อืม
ICT กระทรวงวิทยาศาสตร์ กระทรวงพาณิชย์
ครับ
และอีกหลายกระทรวงมาร่วมกันนะครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่กระทรวงเฉยๆเราก็จะเชิญ
อืมค่ะ
STARTUP กลุ่มใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ประเทศไทยมีสมาคม STARTUP นะครับ เราก็เชิญน้องๆทั้งหลายเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
มาออกบูธนะครับเอาไอเดียมาให้สังคมได้ดูนะ
ครับ ครับ
อืม
ครับแล้วเราก็จะเชิญ Venture Capital
ค่ะ
นะครับมาเที่ยวดู
ครับ
นะครับ ผลงานเหล่านี้นะครับ
ครับ
จะมีงานสัมมนาเอาผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้และเป็น STARTUP อยู่แล้ว
อืม
มาเล่าให้ฟังว่าเขา
ครับ
ค่ะ
ประสบความสำเร็จเขาเดินเส้นทางไหนบ้างนะครับ
ค่ะ
ฮะ
มีต่างประเทศมาด้วยนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่สนุกสนานมาก วันนี้มี 12 ประเทศแล้วที่ตอบรับเรามา
ภายในเมษายนนี้นะครับ
ตรงนี้นี่เป็นไฮไลต์ของงานเลยใช่ไหมคะ
เมษาปลายเมษานี่นะครับครับ ก็มีทั้งผู้เชี่ยวชาญที่จะมาเล่าให้ฟังว่าประเทศเขาเขาทำยังไงนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ประเทศเขาก็จะมาออกบูธด้วยนะครับ
ค่ะ
บางประเทศก็จะเอา STARTUP ประเทศเขา
ค่ะ
มาด้วย เมื่อวานผมอยู่เกาหลีเนี่ยก็ยังเชิญ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ของเกาหลีให้นำเอา
ครับ
STARTUP เกาหลีมาเป็นตัวอย่าง
อืม
โอ้ครับ
ค่ะก็เหมือนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
ซึ่งเขาก็ทำได้ดีมาก ใช่ครับแล้วเราจะได้เรียนรู้นะครับแล้วในขณะเดียวกัน
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็จะมี เวทีเพื่อที่จะให้ธนาคารสถาบันการเงิน Venture Cap นะครับเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยแม้กระทั่งจะมีเวทีในการขายของ
ค่ะ
ฮะ
ในเกม STARTUp นี่เขาเรียก Pitching
ครับ
นะครับ Pitching ก็คือการที่ STARTUp เนี่ยลุกขึ้นมาเล่าให้ฟังสั้นๆ 2
ค่ะ
ครับ
นาที 3 นาที 5 นาที ว่าผลิตภัณฑ์เขาคืออะไร แล้วรวยแน่ๆเพราะอะไรนะครับ
ค่ะ
ครับ
พวก Venture Cap ก็จะนั่งฟังแล้วเขาก็จะ ไปคุยกันต่อ
ครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ควรจะไปงานนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋ออย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าก็จะเริ่มเห็นโอกาสนะครับ
ครับ
แล้วเนื่องจากว่า
ครับ
STARTUp เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ในประเทศของเราทั้งประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาจจะต้องถือว่ามันเป็นอีกกลุ่มเศรษฐกิจกลุ่มใหม่นะครับที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศ
ครับ
ค่ะ
นอกเหนือจาก อุตสาหกรรมโรงงานการผลิต นอกเหนือจากธุรกิจการเงินการคลังอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
ครับ
นะครับ
คงจะต้องขอถามท่านนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เนี่ย นวัตกรรมของประเทศเราถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยตอนนี้เราอยู่จุดไหนคะ
เราไม่ได้น้อยหน้า เพียงแต่ว่ามันยังอยู่ในหิ้งจำนวนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งกระทรวงวิทยาศาสตร์ตอนนี้กำลังจะชวน หน่วยงานในกระทรวงเอง รวมทั้งเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ
ให้เอาของที่วิจัยเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
พร้อมจะถ่ายทอดเนี่ยลงมา จากชั้นวางของนะครับ
ครับ
แล้วมากางให้ STARTUP กับนักลงทุนผู้สนใจทั้งหลายมาดู ในงานนี้ก็เช่นเดียวกัน เราก็จะมีตรงนี้นะครับ แล้วใครที่เห็นอะไรที่คิดว่าจะเอาไป ขยายผลต่อได้นะฮะเป็นเงินเป็นทองเนี่ยก็เราก็จะจัดให้มีระบบการ ซื้อสิทธิในการเอาไปใช้ประโยชน์ต่อ
ครับในเวลาที่จำกัดนี่
ค่ะ
ท่านหวังว่าปีนี้ปี59เนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งความหวังอะไรทางด้าน STARTUP ไว้บ้างครับ
ครับ
ค่ะ
ปีนี้เรามีความหวังว่า สังคมไทยทั้งสังคมจะเริ่มมีความเข้าใจ
ครับ
ในคำว่า STARTUP นะครับผู้ที่เป็น STARTUP กับผู้ที่มีศักยภาพจะเป็น STARTUP ก็จะเริ่มเข้ามาอยู่ในกระบวนการนี้
ครับ
รวมไปจนถึงนักลงทุนทั้งหลาย การเอื้อในเชิงสิทธิประโยชน์ทางภาษีก็จะเต็มที่นะครับ
ครับ ครับ
การเอื้อในแง่ของสภาพแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
การดึงเอามหาลัยและนักศึกษาจำนวนมากให้เริ่มคิดเรื่องนี้มากขึ้น การทำให้เกิดหลักสูตร STARTUP มากยิ่งขึ้น ก็จะเกิดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ทุกอย่างในปีนี้ ผมอยากจะประชาสัมพันธ์ว่า มันจะเกิดขึ้นปลายเดือนเมษาก็ขอเชิญชวน
อืม ค่ะ
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับให้ถ้ามีเวลาก็มาร่วมงานกับเรา
ค่ะ
28 เมษาถึง 1 พฤษภานะครับ แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะมาประกาศวิสัยทัศน์เกี่ยวกับ Startup Thailand นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ค่ะค่ะอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวเอาไว้นะคะอย่าลืมไปเที่ยวชมงานนะคะ Startup Thailand Expo 2016 นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 เมษายนถึง 1 พฤษภาคม 2559 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับสาระความรู้มากมายเลยทีเดียวนะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ดร.พิเชฐ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับยินดีครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
พักกันครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ สนับสนุนโดย
ไมโม่ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
Slimming Plus Beauty Unlimited สิทธิพิเศษความสวยที่ไร้ขีดจำกัด
สบู่เบนเน็ต C&E ใช้แล้วผิวดูดีขึ้นได้จริง ๆ พิสูจน์ได้ในก้อนเดียว
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Cluster แล้วนะคะ และในช่วงนี้ค่ะ เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามเลยค่ะ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ร่วมกับสำนักพัฒนาปัจจัยสนับสนุนการลงทุน จัดสัมมนาเพื่อให้ความรู้กับกลุ่มนักลงทุนไทยในหัวข้อ ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอาหารและเกษตรแปรรูปสู่อนาคต ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากนักลงทุนที่ได้รับการสนับสนุนจาก BOI แล้ว และกลุ่มที่กำลังต้องการหาข้อมูลเพิ่ม ก่อนขอรับสนับสนุนจาก BOI ในอนาคต โดยในงานสัมมนาได้รับเกียรติจากวิทยากรที่มีประสบการณ์จาก BOI มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับมาตรการส่งเสริมการลงทุนตามหลักยุทธศาสตร์ใหม่ ซึ่งผู้ลงทุนจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย เสริมด้วยการโชว์ความพร้อมของหน่วยงานภาครัฐ ที่พรั่งพร้อมด้วยสถานที่ ตลอดจนผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนานวัตกรรมอาหาร ที่สามารถให้คำปรึกษา คำแนะนำเกี่ยวกับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้สินค้าของไทย ให้พร้อมแข่งขันในตลาดโลก และเปิดคลินิกให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการในงานสัมมนาอีกด้วย สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เปิดโครงการอาชีวะอาสาเทศกาลสงกรานต์ 2559 ตรวจรถก่อนใช้เดินทางปลอดภัย โดยพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานพิธีเปิด พร้อมจัดทีมนักศึกษาอาชีวะ จิตอาสา 20,000 กว่าคน ตั้งศูนย์บริการ 250 จุด ตามเส้นทางถนนสายหลักและสายรอง ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2559 เสริมสร้างให้นักเรียนนักศึกษาได้ปฏิบัติงานจริง มีจิตอาสาบริการเพื่อประโยชน์ของสังคม โดยมีจุดสังเกตคือ เต็นท์สีม่วงริมทาง ให้บริการตรวจสภาพรถยนต์ รถจักรยานยนต์ บริการเครื่องดื่มพร้อมผ้าเย็น และนวดผ่อนคลาย ตลอดจนแนะนำเส้นทางการเดินทางฟรี นี่เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางจราจร ที่จะนำไปสู่การบาดเจ็บ สูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน สร้างรอยยิ้ม มอบความอุ่นใจตลอดการเดินทาง และทำให้เทศกาลสงกรานต์คือช่วงเวลาแห่งความสุขอย่างแท้จริง
และนั่นก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวนะคะของรายการ The Cluster ค่ะ ได้ทาง Facebook พิมพ์ facebook.com/theclusterch5 นะคะ และติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube ด้วยค่ะ พิมพ์ The Cluster CH5 เหมือนกันนะคะ ติดตามชมรายการ The Cluster ของเราได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา บ่ายโมง 25 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้นะคะ
ดูช่อง 5 อย่าลืมกดหมายเลข 1 นะครับ
วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ